ได้มีบุญบารมี วันนี้พ่อดีใจ ที่ลูกของพ่อได้สร้างบุญสร้างกุศล ลูกเอ้ย เจ้าทำได้ดีแล้วลูก พ่อดีใจ ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหน พ่อก็ยังติดตามเจ้าเหมือนเดิม ไม่ว่าลูกจะทำอะไรก็จงมีสติ มีปัญญาให้รู้เท่าทันใจของลูก แม้ว่าสิ่งต่างๆมันเป็นบุญวาสนา แม้ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ชีวิตคนเรามันไม่ได้สมบูรณ์แบบ ชีวิตคนเรามีบทบาทแตกต่างกันเนื่องด้วยเพราะบุญและกรรมของแต่ละคนได้สร้างไว้ แม้ว่าชาตินี้เจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็ให้เจ้าจงตั้งใจทำความดี เป็นมนุษย์นี่ประเสริฐแล้ว ยังได้สร้างบุญกุศลให้กับผู้อื่น ไม่ได้หวังพึ่งแค่ว่าตัวเอง แต่ต้องมีจิตใจที่เสียสละ ทำความดีเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เพื่อประโยชน์แห่งมวลมนุษย์ อย่าได้คิดว่าชีวิตของเรานี่จะมีค่าอะไรมากมาย เราก็เพียงได้มาสร้างบารมี เพื่อให้ดวงจิตของเราได้เดินทางกลับสู่หนทางอันเป็นนิรันดร์แห่งภพชาติ เราจะไม่ได้กลับมาเกิดอีก หากลูกสอบผ่าน หากลูกสอบไม่ผ่าน ลูกก็ต้องเวียนว่ายตายวนอยู่แล้วไม่รู้กี่ร้อยชาติ หากลูกเป็นคนที่ตั้งใจทำความดี ก็ขอให้ลูกจงสำเร็จ แม้ว่าพ่อจะต้องตกค้างอยู่ในภูมิต่างๆก็ตาม แต่พ่อก็สร้างบุญบารมี ด้วยการบำเพ็ญบารมี แม้ว่าภพชาติของพ่อมันจะยาวไกลนะลูก แต่พ่อก็ได้บุญจากลูก และทุกคนที่เขานึกถึงในคุณงามความดีในการสร้างบุญบารมี ให้เจ้าตั้งใจ สิ่งใดที่ลูกกระทำดีแล้วก็ทำต่อไป สิ่งใดที่ลูกยังไม่ดี ก็จงเปลี่ยนตัวเองให้มันดียิ่งขึ้น ภพนี้ชาตินี้มันเป็นความโชคดีที่เราได้เป็นมนุษย์ อย่าให้ความเป็นมนุษย์ของเรา ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่มีประโยชน์เลย จงแก้ไขผลกรรมเดิมของเรา เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นจิตดวงใหม่ ที่มีบุญมีบารมี เป็นการให้การเสียสละออกไป อย่าเป็นผู้เอา ผู้ที่มีจิตคิดจะเอานั่น มันเป็นหนทางในการไปสู่เปรตอสุรกาย คนที่อยากได้อยากมั่งอยากมี มันก็เจือปนด้วยความอยาก ไม่ว่าจะอยากน้อยอยากมาก มันก็ยังสู่ความเป็นเปรตเหมือนเดิม เราเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ แม้มันจะไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกลูกเอ้ย มันเป็นเพียงสภาวะที่ทำให้เรารู้ว่า เมื่อยามเราไม่มี เรามีสติหรือเปล่า เราจะอยู่ในยามที่เราไม่มีได้ไหม หากเจ้ายังคิดว่าลูกไม่มี แล้วมันไม่มี มันก็เป็นเพียงความรู้สึก แต่ใจที่มันมีบุญกุศลแล้ว มันไม่มีคำว่าไม่มี คำว่าไม่มีไม่มีในใจ เพราะการให้นั่นแหละคือการมี ผู้ที่ขอผู้ที่เอาก็เป็นผู้ที่ขาดแคลน ผู้ที่ยังตกต่ำอยู่ ยังเบียดเบียน ยังทำร้ายทำลายผู้อื่นอยู่ อย่าเป็นผู้เบียดเบียนเลย จงเป็นผู้สละเป็นผู้ให้ เป็นผู้แบ่งปันออกไปให้มากที่สุด แม้ว่าชีวิตร่างกายของเราก็ตาม มันก็เป็นสิ่งสมมุติเป็นมายา ให้เรารู้ว่าเราไม่ได้เกิดมาหลง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเอา แต่เราเกิดมาเพื่อลดละเลิก สิ่งต่างๆที่เป็นความโลภความโกรธความหลงในใจของเรา เอามันออกไปซะลูกเอ้ย มันไม่ได้ทำให้เราดีอะไรเลย แต่มันทำให้เราตกต่ำยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเจ้าได้ไปแล้ว มันก็ติด มันก็ยึด มันก็หลง ทำให้กิเลสในใจของเจ้า มันเจริญงอกงามขึ้นมา แล้วเจ้าจะเอาคำว่ามนุษย์ที่ประเสริฐมาไม่ได้ เจ้าก็ต้องตกต่ำกลับไปเหมือนเดิมที่แล้วมา มันก็จะเป็นชาติเดิมชีวิตเดิม มันเปลี่ยนแค่รูปร่างหน้าตา แต่ดวงจิตดวงญาณมันไม่ได้เปลี่ยน เจ้าจงเปลี่ยนดวงจิตดวงญาณของตัวเอง ให้เข้าถึงกระแสแห่งความหลุดพ้น แม้ว่าชาตินี้ภพนี้ เจ้าจะได้พบความจริงแล้ว ก็จงบอกผู้อื่นต่อไป ใครก็ตามที่เขามีบุญสัมพันธ์กับเจ้า เขาก็จะรู้เอง บุคคลที่ไม่มีบุญแล้ว ต่อให้เจ้ารักเขาขนาดไหน ต่อให้เจ้าห่วงเขาขนาดไหน เขาก็รับพลังงานของเจ้าไม่ได้หรอก เพราะว่ากรรมเป็นตัวปิดกั้นปิดบังเขาอยู่ แม้ว่าเจ้าจะรักเขาเพียงใดก็ตาม ความรักนั่นมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็เช่นกัน เขาไม่สามารถที่จะช่วยใครได้เลย ถ้าเรารู้แล้วก็จงแผ่เมตตาเท่านั้น หากเขามีบุญสัมพันธ์กับเรา หากเขาได้เคยร่วมบุญกับเรา เขาคงจะรู้ เขาคงจะได้ในสิ่งที่เราให้เขา หากเราให้แล้วก็จงให้ต่อไป ให้ด้วยความจริงใจ ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจของเรา เมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว อย่าโทษใคร อย่าว่าใครเลย เพราะเราทำดีที่สุดแล้ว แม้เขาจะไม่เห็นค่าของเราก็ตาม ไม่เห็นอะไรของเราก็ตาม เราก็ต้องมีกำลังใจ มีกำลังจิตที่จะทำต่อไป เพราะการมาเกิดเป็นมนุษย์ คือการฝึกฝนลดละเลิก สิ่งที่เป็นวิบากทั้งหลาย อารมณ์ทั้งหลายที่มันมากระทบเรา แม้ในใจของเรานี่ มันก็ยังสับสนอยู่ เนื่องเพราะวิบากนั่นแหละ ที่มันสั่งสมของเราให้อยู่ในจิตในใจของเรา เมื่อถึงเวลาผลของมันก็จะแสดงออกมาเอง ฉะนั้นถึงเวลาของมันต้องรู้ทันและมีสติในการระลึกดูในการที่จะปรับเปลี่ยนความรู้สึกตัวเอง อย่าติดอยู่กับความสบาย บุคคลที่อยู่กับความสบายแล้วย่อมไม่เข้าถึงธรรม ย่อมเป็นคนที่หลง หลงเป็นตัวเดียวสุดท้ายที่มันไม่สามารถจะออกได้ มันออกยากที่สุดคือตัวหลง ฉะนั้นเมื่อเราติดสุข เราก็จะหลงได้ง่ายอยู่กับความสบาย สบายกายสบายใจ สบายกายนั่นมันก็เป็นส่วนหนึ่ง สบายใจเป็นผลจากบุญ จงรู้ไว้ว่าผู้ที่มีความสบายใจนั่นแหละ คือผู้ที่มีบุญมากกว่าสบายกาย เพราะสบายกายมันหลงกาย เมื่อมันหลงกายมันก็ไม่ได้ฝึกฝนใจ มันก็จะมีโอกาสที่ไปติดอยู่กับบ่วงพยามาร หลุดรอดหลุดพ้นไม่ได้อย่างแท้จริง จงเป็นคนที่มีสติไตร่ตรองให้รอบคอบ แม้กระทั่งความคิดของเรา ว่าวันนี้เราคิดอะไร เรารู้สึกยังไง ดีหรือไม่ดี แยกอารมณ์ให้ออก กายเป็นกาย จิตเป็นจิต ธรรมเป็นธรรม เวทนาเป็นเวทนา ให้รู้อยู่สี่ฐานนี้ สี่ฐานนี้จะเป็นฐานที่ทำให้เราเป็นผู้ฉลาด ในอารมณ์ในการเกิดดับของขณะจิตที่คิด ใครก็ตามที่รู้เท่าทันแล้ว ก็ย่อมล่วงพ้นอำนาจทั้งหลาย อยู่กับตัวเองให้เห็นตัวเอง อย่าไปเห็นผู้อื่น ผู้อื่นก็เท่านั้น เราช่วยเขาไม่ได้ แม้จะรักเขาแค่ไหนก็ตาม เขาก็ยังไม่สามารถจะเข้าใจเหมือนอย่างเรา เมื่อถึงเวลาของทุกคน ความทุกข์จะบังเกิดกับเขาเอง เมื่อสัจธรรมแสดงแล้วเขาก็จะรู้เองว่าเขาจะต้องทำยังไง วันนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่า ความดีมันย่อมส่งผลให้เราดี ความชั่วมันย่อมส่งผลให้เราชั่ว วันที่เราทำดีแล้ว จิตย่อมผ่องใส ย่อมมีปิติ ย่อมเอิบอิ่มเบิกบาน ทำให้ใจของเราใสบริสุทธิ์ดุจน้ำเพชรอันสว่างไสว เพชรนั้นก็เช่นกัน ความสว่างไสวก็เกิดจากการอดทน รู้แม้ว่าความทุกข์จะเบียดเบียนใจเราแค่ไหน แต่เราเป็นผู้ที่อดทน ทนได้ยากกับทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ต้องทน ทน ทน ความอดทนนี้เป็นพลังที่ทำให้เราไม่ท้อ จงเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งในความรู้สึก มีความเมตตาที่โอบล้อมห่อหุ้ม มีความมุทิตายินดี ปรีดาในผู้อื่น หากเขาทำความดี เป็นผู้ที่มุทิตา เป็นผู้ที่ยินดี เลื่อมใสกับผู้คนที่เขาทำดี จงมีจิตใจที่อุเบกขา ปล่อยวาง หากเราทำดีแล้ว เขาไม่เห็นความดีกับเรา ก็ต้องวางมันไป อย่าทำให้ใจนั้นขุ่นมัว การขุ่นมัวนั่นเป็นการทำให้ใจของเราเศร้าหมอง เมื่อจิตของเราเศร้าหมองเมื่อไหร่ บุญมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเกิดพลังบุญได้ บุญก็ริบหรี่แสงก็ไม่มี จะเป็นผู้เศร้าหมองในภายใน ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ก็ไม่เห็นแสงสว่าง เราก็เหมือนคนไม่มีประโยชน์ เป็นมนุษย์ที่ไม่มีแสงอะไรเลย ริบหรี่ริบหรี่ เป็นผู้ที่ มาก็มืดไปก็มืด แล้วใครจะมาฉุดแสงสว่างให้เรา ถ้าใจเราไม่เปิดใจเราไม่สว่าง ให้จิตของเรานั่นมีแสงอานุภาพแห่งบุญ ด้วยการเป็นผู้ให้ผู้เสียสละนั่น จงจำเอาไว้นะ ว่าเวลาของเราไม่ได้มีมาก เวลาของเราเหลือไม่มาก จงอย่าประมาทกับชีวิตนะสิเตียวเยโสโลเยโสนะคเดวายสันตะติเฮจุติจุตันจุตันระตังระตวายสตระติเฮเตเตเตสตระตัง